สวัสดีค่ะ พบกับรายการ b d u c k y Channel กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำ quest นะคะ เป็น quest ทรงผมเนาะ เป็น quest ทรงผมแบบเป็นอีเวนต์นะคะ ก็คือบีเพิ่งมา login เป็น The Sims ใหม่นะคะ ก็เลยแบบ ก็เลยแบบมาทัน quest พอดีนะคะ ก็เลยแบบต้องแบบมาสอนนะคะ ก็อยากจะมาสอนทุกคนเผื่อคนยังไม่รู้นะคะ ว่าสอนทำ quest เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าต้องทำ quest ยังไงนะคะ ก็เลยวันนี้ก็จะมาสอนคือเหลืออีก ยี่สิบสองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบเกือบไม่ทัน quest แล้วนะคะ ก็เลยแบบต้องรีบทำนะคะ อย่างแรกมันจะมีขึ้นมาแล้วก็กด yes นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันก็จะแบบเป็น go to อะไรนั่นแหละค่ะ hobby อะไรนะคะ อ่านไม่ค่อยออกนะ ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีกดพวกแบบประมาณนี้ มันก็จะขึ้นว่าเราเออได้ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าจะได้ทรงผมนี้มันก็มันจะขึ้นมานะคะ คือมันจะมีกด skip ทั้งหมดเลย ให้เรากดรวดไปเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วก็กดใช้ไปเลยค่ะ กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ กดไปทุกๆอันเลยนะคะ มันก็จะได้เนาะ แล้วก็แบบพอเสร็จแล้วทรงผมมันก็จะเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเองเลยนะคะ ก้อนนี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่หรือว่าของทีนนะคะ ของอะไรอะ ของน่าจะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ นี่นะ ก็คือกดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็รอ แล้วก็ไปดูกันนะคะว่าเราจะกดไปได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอเคนะคะ ก็ถึงอันสุดท้ายแล้วเราก็จะกดไป
บีจะเอาลงจริงอ่ะ
นะคะ จริง นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวขอแคปแป๊บนึง เอาขอโทษค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่ามันจะเข้าของซิมไหนเนาะ หรือว่าจะเป็นซิมผู้ใหญ่หรือว่าซิมเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ นี่เลยนะคะ แล้วก็มัน เราจะไปดูกันว่ามันเข้าหรือเปล่า แล้วก็ทรงผมจะน่ารักไหม นี่นะคะ แปลว่าเป็นของซิมผู้ใหญ่นะคะ มันก็จะมีพวกหลายทรงเลย ทรงทรงนี้น่ารักอยู่นะ แต่ทรงนี้แบบน่ากลัวน่ากลัวนิดหน่อย นี่นี่ก็น่ารักนะคะ มีหลายสีหลายทรงเลย น่ารักนะคะ เป็นมาใหม่
บีนอนจุกแบบนี้เดียว
ยังนี่นะคะ ก็ ก็มาเลือกดูกันได้เลยนะคะ ถ้าจะใส่เนาะ นี่เลยนะคะ ก็แบบใส่ใส่ไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้เราสอน quest อะไรอีก หรือว่าอยากให้ให้เราทำอะไร หรือว่าทำซีรีส์อะไรบอกเราได้เลยนะคะ ก็บีจะมาทำให้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง บี ดักกี้ Channel กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ